สำหรับหน่วยที่ 8 ค่ะ แนวคิดการบริหารการเปลี่ยนแปลงนะคะ ผู้ที่จะมาบรรยายท่านคือ อาจารย์ชรัตน์ ชลันชัยค่ะ อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาการจัดการ ซึ่งจะมีอะไรที่น่าสนใจนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับนักศึกษา หน่วยนี้เป็นหน่วยที่ 8 เรื่องแนวคิดการบริหารการเปลี่ยนแปลง หน่วยที่ 8 นี้จะประกอบไปด้วย 5 ตอน คือตอนที่ 8.1 แนวคิดทั่วไปเกี่ยวกับการบริหารการเปลี่ยนแปลง 8.2 แนวคิดพฤติกรรมและการเปลี่ยนแปลง 8.3 ตัวแบบการบริหารการเปลี่ยนแปลงประเภทโครงสร้าง 8.4 ตัวแบบการบริหารการเปลี่ยนแปลงประเภทกระบวนการ 8.5 ตัวแบบการบริหารการเปลี่ยนแปลงประเภทวงจร สำหรับหน่วยที่ 8 นี้นะครับแนวคิดที่สำคัญประกอบไปด้วย การบริหารการเปลี่ยนแปลงเป็นการเปลี่ยนแปลงจากสภาพเดิม ไปสู่สภาพใหม่ที่พึงประสงค์ให้สอดคล้องกับสภาวะการในอนาคต 2. การเปลี่ยนแปลงไม่ว่าส่วนใดก็ตามย่อมส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมทั้งในระดับบุคคลกลุ่มและระบบภายในองค์การ 3. การเปลี่ยนแปลงประเภทโครงสร้างเป็นตัวแบบที่เน้นถึงองค์ประกอบต่างๆภายในองค์การ การเปลี่ยนแปลงในองค์ประกอบต่างๆภายในโครงสร้างขององค์การจะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน แนวคิดที่ 4 ตัวแบบการบริหารการเปลี่ยนแปลงประเภทกระบวนการมุ่งเน้นว่ามีกี่ขั้นตอนบ้างที่จะต้องดำเนินการ ซึ่งจะเป็นคู่มือสำหรับผู้บริหารภายในองค์การ ในการดำเนินนโยบายในการเปลี่ยนแปลง แนวคิดที่ 5 ตัวแบบการบริหารการเปลี่ยนแปลงแบบวงจรมองว่าการบริหารการเปลี่ยนแปลงนั้น มีปัจจัยการย้อนกลับ ทำให้ผู้บริหารจะต้องปรับปรุงในประเด็นและส่วนประกอบต่างๆ อันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงให้มีความสอดคล้องกับสภาวะการมากยิ่งขึ้น ในเรื่องที่ 8 นี้นอกจากแนวคิดที่สำคัญ ซึ่งเกี่ยวกับการบริหารการเปลี่ยนแปลงแล้ว สิ่งหนึ่งที่นักศึกษาจะต้องทำความเข้าใจก็คือมิติทางด้านเวลา ในการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเวลานั้นนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญในเรื่องเวลา มองบริบทเกี่ยวกับองค์ประกอบของเวลาว่ามีอยู่2ลักษณะที่สำคัญคือ 1. การมองเวลาในลักษณะของวงจรคือมองเวลาในลักษณะของเวลาเป็นฤดูกาลมีการเปลี่ยนแปลงแบบเซอร์เคิลเช่นฤดูฝนฤดูร้อนฤดูหนาว การเปลี่ยนแปลงสภาพเวลาไม่ได้มีลักษณะเป็นเส้นตรงแต่เวลามีลักษณะของการเปลี่ยนแปลง จาก 1 ไป 2 3 4 วนไปเป็นวงกลม กับลักษณะที่ 2 คือการมองเวลาในลักษณะของเส้นตรง คือมองว่ามีวันนี้มีวันพรุ่งนี้ และวันถัดๆไป มองลักษณะของเวลาเป็นเส้นตรง ซึ่งในยุคปัจจุบันมักมองเวลาในลักษณะเส้นตรง ผู้บริหารส่วนใหญ่จึงมองและจัดการกับเวลาในลักษณะของเส้นตรง อย่างไรก็ตาม การมองในเรื่องของเวลามีการมองในลักษณะทั้งสองแบบในปัจจุบัน เรื่องที่ 8.1 ความหมายและความสำคัญของการเปลี่ยนแปลง สภาพการต่างๆ ในโลกในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอัตราเร่งในการเปลี่ยนแปลง ดังจะเห็นได้จากช่วงเวลาจากยุคบรรพกาลในสังคมดั้งเดิม มาสู่ยุคสังคมเกษตรกรรม ซึ่งใช้เวลาเป็นพันๆปี อย่างไรก็ตามจากยุคเกษตรกรรมมาสู่ยุคอุตสาหกรรม ใช้เวลาเพียง 300 ปีเท่านั้น และยุคอุตสาหกรรมมาสู่ยุคสังคมสารสนเทศ ใช้เวลาลดน้อยลงเพียง 200 ปี ซึ่งเป็นแนวคิดที่ทอฟเลอร์ได้สรุปเอาไว้ คือ แนวคิดการเปลี่ยนแปลงเป็นคลื่น ลูกที่ 3 การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว สังคมโลกเข้าสู่ยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง และเป็นยุคสังคมสารสนเทศและเทคโนโลยีในปัจจุบัน การสื่อสารเป็นสิ่งที่ไร้พรมแดน ในกระบวนการการจัดการในธุรกิจทั้งในระบบของภาครัฐและธุรกิจ ได้มีการนำเอาเทคโนโลยีและสารสนเทศมาใช้กับสังคมยุคปัจจุบันทำให้เป็นที่ยอมรับว่าในปัจจุบันนี้ โลกของเราเป็นโลกที่ไร้พรมแดนและก้าวเข้าสู่ยุค แห่งการไร้พรมแดน การบริหารการเปลี่ยนแปลงจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากปัจจัยทั้งสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกมีความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงและไม่คงที่ องค์การจึงมีลักษณะองค์การที่เป็นระบบเปิด ความหมายของการเปลี่ยนแปลงคำว่าการเปลี่ยนแปลงหรือ change ในปัจจุบันนักศึกษาคงได้ยินคำว่า change บ่อย ทั้งในบริบทของสังคมการเมืองและที่สำคัญคือประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนปัจจุบัน บารักโอบามาก็ได้นำเสนอคำว่า change เข้ามาใช้ในการรณรงค์หาเสียงและประสบชัยชนะในที่สุดคำว่า change คืออะไรคำว่า change คือการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ไม่เฉพาะในระดับบุคคล พฤติกรรม กลุ่ม หรือระบบของธุรกิจและระบบภาครัฐคำว่า change ในส่วนของความหมายพอสรุปได้ว่า คือการเปลี่ยนแปลงไปสู่สภาวะใหม่ที่ต้องการ โดยสภาวะเดิมอาจจะเป็นสภาพการที่ไม่เหมาะสม หรือเหมาะสมน้อยกว่า การเปลี่ยนแปลงปัจจัยต่างๆ ภายในองค์การจะทำให้ผู้บริหาร สามารถรับมือกับสภาวะการที่เปลี่ยนแปลงภายนอก และสามารถเพิ่มผลผลิตประสิทธิภาพและความยุติธรรมได้ ความสำคัญของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงจะส่งผลกระทบ ต่อ 1. ต่อผลงาน ตัวอย่างเช่นการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ ผลผลิตจะสูงขึ้นทำให้ผลงานมีในระดับที่สูงขึ้นการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีส่งผลทำให้ผลงาน สูงขึ้น 2. ส่งผลกระทบต่อ การต่อต้านผลกระทบต่อการต่อต้านมีตั้งแต่ระดับน้อยไปจนถึงระดับมากเช่น เกิดข่าวลือต่างๆเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงภายในองค์การเกิดสภาพการที่สับสนอลหม่าน การต่อต้านเกิดตั้งแต่ระดับน้อยไปจนถึงระดับมากระดับมากเช่นการประท้วงของบุคลากร เนื่องจากไม่พอใจหรือ กระทบกระเทือนต่อผลประโยชน์ของ บุคคลและกลุ่ม นักวิชาการที่สำคัญเช่นบราวน์และฮาวีได้ชี้ให้เห็นว่า ปัจจัยที่ผู้บริหารจำเป็นจะต้องทำการวิเคราะห์เกี่ยวกับ การบริหารการเปลี่ยนแปลงจะต้องคำนึงถึง 1. ผลกระทบต่อวัฒนธรรม 2. ระดับของการเปลี่ยนแปลงกล่าวคือ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในปริมาณที่มาก ส่งผลต่อวัฒนธรรมองค์การมาก ก็จะเกิดการต่อต้านในปริมาณที่สูง โอกาสและความสำเร็จ ก็จะมีน้อย ในทางกลับกันถ้ามีการเปลี่ยนแปลงมาก ส่งผลกระทบต่อวัฒนธรรมองค์การน้อยการต่อต้านก็จะน้อยโอกาสในความสำเร็จก็จะมีมากกว่า ในการเปลี่ยนแปลงที่กระทบต่อวัฒนธรรมองค์การในระดับที่สูงดังนั้นผู้บริหารที่เข้ามาทำการเปลี่ยนแปลงจึงมีความจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อวัฒนธรรมองค์การและคำนึงถึงระดับในการเปลี่ยนแปลงในการเข้ามาเปลี่ยนแปลงองค์การนั้นปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงและกระทบกระเทือนต่อ ความรู้สึกของบุคลากรและรูปแบบทางการบริหารเป็นอย่างมาก มีปัจจัยที่สำคัญคือ 1. ภาวะผู้นำ 2. วัฒนธรรมองค์การ 3. ภารกิจและยุทธศาสตร์ ประเภทของการเปลี่ยนแปลง ประเภทของการเปลี่ยนแปลงอาจแบ่งตามลักษณะการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ 1. การเปลี่ยนแปลงแบบปรับตัวหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไป การเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไป จะมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยสภาพแวดล้อมของการเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้จะมีลักษณะค่อนข้างคงที่ 2. การบริหารการเปลี่ยนแปลงแบบสร้างสรรค์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า innovative change คือการบริหารการเปลี่ยนแปลงเพื่อตอบสนองต่อกลุ่มเป้าหมายโดยการผลิตสินค้าใหม่ๆ เพื่อสนองต่อกลุ่มเป้าหมายให้ดียิ่งขึ้นเพื่อส่งผลต่อ สินค้าบริการและส่งผลต่อยอดของ สินค้าที่จำหน่ายและความนิยมของผู้บริโภค 3. การบริหารการเปลี่ยนแปลงแบบสร้างสรรค์อย่างใหญ่หลวงหรือการบริหารการเปลี่ยนแปลงแบบถอนรากถอนโคน การบริหารการเปลี่ยนแปลงแบบถอนรากถอนโคนนี้เพื่อความอยู่รอดขององค์การ ผู้บริหารมีความจำเป็นที่จะต้องคิด 1. นวัตกรรมใหม่ๆ 2. รูปแบบทางการบริหารที่เปลี่ยนแปลง ไปจากเดิม สาเหตุของการเปลี่ยนแปลง เกิดจาก2ประการ คือ 1. พลังจากภายนอก 2. พลังจากภายใน พลังจากภายนอกและภายในนี้ทำให้องค์การจะต้องตอบคำถามให้ได้ว่า องค์การควรจะมีลักษณะเป็นอย่างไรผลิตสินค้าและบริการแบบใด ปัจจัยภายนอกที่สำคัญได้แก่ปัจจัยประชากรกลุ่มเป้าหมายต่างๆอายุการศึกษาเพศและการย้ายถิ่น มีผลกระทบต่อการปรับตัวและการเปลี่ยนแปลงขององค์การอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ 2. ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี มีผลต่อการปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงในการบริหารขององค์การ 3. คู่แข่ง การวิเคราะห์สภาพการในตลาด สภาวะทางเศรษฐกิจ 4. ความกดดันที่เกิดจากปัจจัยทางสังคมและปัจจัยทางการเมือง จะส่งผลกระทบและเกิดแรง ต้าน เข้าสู่องค์การ องค์การมีความจำเป็นจะต้องคำนึงถึงสภาวะการทางการเมืองในการตัดสินใจทำการเปลี่ยนแปลงในองค์การ พลังจากปัจจัยภายในประกอบด้วย 1. ด้านบุคลากร ผู้บริหารมีความจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึง ปัจจัยการลาออกผลผลิตที่ตกต่ำหรือการขาดการมีส่วนร่วมจากบุคลากร ประเด็นเหล่านี้นำไปสู่สาเหตุของการเปลี่ยนแปลง ปัจจัยด้านที่2ของ พลังจากปัจจัยภายในเช่นพฤติกรรมทางการบริหารผู้บริหารควรคำนึงว่ามีความขัดแย้งในหน่วยงานหรือไม่ขาดภาวะผู้นำที่ดีหรือเปล่า ระบบรางวัลที่มีอยู่มีความเหมาะสมหรือไม่และการปรับโครงสร้างองค์การควรมีลักษณะเป็นอย่างไร การบริหารการเปลี่ยนแปลง ในการบริหารการเปลี่ยนแปลง นักศึกษาอาจจะทำการวิเคราะห์ตัวแสดงหรือองค์ประกอบต่างๆผ่านมุมมอง ในลักษณะของทฤษฎีระบบหรือผ่านทฤษฎีตัวแบบต่างๆก็ได้ อาทิเช่น การมองผ่านทฤษฎีระบบของเดวิด อิสตัน ทฤษฎีระบบของเดวิด อิสตันนั้นเป็นทฤษฎีระบบเปิดประกอบไปด้วยปัจจัยทางการบริหารหรือปัจจัยการนำเข้าสู่กลไกการเปลี่ยนแปลงหรือกระบวนการทางการบริหาร นำไปสู่ ผลผลิตหรือ output ผลผลิตหรือ output ที่ออกมาจะนำไปสู่กลุ่มเป้าหมาย คือนำไปสู่สินค้าและบริการสู่ผู้บริโภคหรือผู้รับบริการ output ที่ออกมา อาจจะเป็น outcome ที่ดี หรืออาจจะเป็น result ที่ดี result หรือผลลัพธ์หรือ outcome ที่ดีนั้น ก็จะสะท้อน หรือเป็นปัจจัยย้อนกลับนำไปสู่ ปัจจัยนำเข้าอีกครั้ง ผู้บริหาร ก็จะทราบว่าสินค้าและบริการที่ผลิตออกไปนั้น ตรงตามวัตถุประสงค์ หรือได้รับการสนับสนุนจากภาคประชาชนหรือไม่ ถ้าไม่ได้รับมีความจำเป็นที่จะต้องนำกลับมาวิเคราะห์ในระบบตั้งแต่ปัจจัยนำเข้าคือปัจจัยการบริหาร กลไกการเปลี่ยนแปลงทางการบริหาร หรือกระบวนการทางการบริหาร และผลผลิตหรือ output ว่ามีองค์ประกอบในด้านใดบ้างที่บกพร่อง เมื่อวิเคราะห์องค์ประกอบต่างๆแล้วทำการเปลี่ยนแปลงและแก้ไขปรับปรุง 2. การวิเคราะห์หรือมองผ่านตัวแบบต่างๆ ตัวแบบการบริหารการเปลี่ยนแปลงประกอบไปด้วย ตัวแบบการบริหารการเปลี่ยนแปลงประเภทโครงสร้าง ตัวแบบการบริหารการเปลี่ยนแปลงประเภทกระบวนการ และตัวแบบการเปลี่ยนแปลงประเภทวงจร ซึ่งตัวแบบการบริหารการเปลี่ยนแปลงประเภทต่างๆ ทั้ง 3 นี้ จะได้กล่าวต่อไปในตอนที่ 8.3 8.4 และ 8.5 ตอนที่ 8.2 แนวคิดเกี่ยวกับพฤติกรรมและการเปลี่ยนแปลง ประกอบไปด้วย การเปลี่ยนแปลงที่เน้นตัวบุคคล การเปลี่ยนแปลงที่เน้นกลุ่ม และลักษณะการเปลี่ยนแปลงที่เน้นระบบ พฤติกรรมบุคคลเกิดจากผลของการที่บุคคลมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม และเป็นผลมาจากการเรียนรู้ แนวคิดที่สำคัญเช่น แนวคิดสายเกสตอลนักวิชาการกลุ่มนี้มีความเชื่อว่า บุคคลมีลักษณะทั้งเชิงบวกและเชิงลบ การช่วยให้บุคคลปรับเปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับตนเองและสภาพแวดล้อม จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ในที่สุด อีกแนวคิดหนึ่งเป็นแนวคิดของกลุ่ม Culture Excellence แนะนำให้ใช้สิ่งเร้าภายนอกเช่น การให้รางวัล และสิ่งเร้าภายในเช่น การแสดงความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของบุคลากรในกิจกรรมต่างๆ 2. แนวคิดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงกลุ่ม พฤติกรรมของกลุ่มจะถูกกำหนดโดยแรงขับ และความกดดันจากกลุ่ม ความเข้าใจเกี่ยวกับกลุ่มจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านบรรทัดฐาน บทบาท และค่านิยม การเปลี่ยนแปลงกลุ่มจะมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาองค์การ 3. แนวคิดการเปลี่ยนแปลงที่เน้นระบบ แนวคิดที่สำคัญได้แก่ แนวคิดระบบเปิด หรือ Open System ระบบเปิดมองว่า องค์การประกอบไปด้วยระบบย่อยต่างๆ การเปลี่ยนแปลงส่วนใดส่วนหนึ่งในระบบย่อย ย่อมส่งผลต่อการปฏิบัติงานของบุคลากรในองค์การ นักวิชาการที่ชื่อว่ามิลเลอร์กล่าวว่าระบบย่อยที่สำคัญในองค์การประกอบไปด้วย 4 ระบบ ดังนี้ 1. ระบบย่อยเป้าหมายขององค์การ 2. ระบบย่อยด้านความรู้และเทคนิควิชาการต่างๆ 3. ระบบย่อยจิตวิทยาสังคม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วัฒนธรรมองค์การ 4. ระบบย่อยด้านการบริหาร หากระบบย่อยด้านการบริหารล้มเหลว ย่อมสันนิษฐานได้ว่า องค์การย่อมล้มเหลวไปด้วย เพราะระบบย่อยด้านการบริหารทำหน้าที่ขับเคลื่อนในการทำงานขององค์การ 8.3 ตัวแบบการบริหารการเปลี่ยนแปลงประเภทโครงสร้าง ตัวแบบที่สำคัญของตัวแบบการบริหารการเปลี่ยนแปลงประเภทโครงสร้าง ได้แก่ตัวแบบของพอลาสและโรเบิร์ตสัน พอลาสและโรเบิร์ตสันมองว่าการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบการทำงานจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมบุคคล และการเปลี่ยนแปลงในระดับบุคคลจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในระดับองค์การ พอลาร์ดและโรเบิร์ตสันเน้นไปที่ 4 ปัจจัยที่สำคัญได้แก่ 1. การจัดการหรือ organize 2. ปัจจัยทางสังคม social factor 3. ปัจจัยทางกายภาพ หรือ physical setting และ 4. เทคโนโลยี ตัวแบบที่ 2 ได้แก่ตัวแบบของเบอร์กลิน จะเน้นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญใน 2 ระดับ คือ ในระดับแรกซึ่งเรียกว่า transactional change ในการเปลี่ยนแปลงในระดับนี้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนัก ธรรมชาติพื้นฐานขององค์การยังอยู่ดังเดิม การเปลี่ยนแปลงในระดับนี้จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงในองค์ประกอบที่สำคัญดังนี้คือ 1. Structure หรือโครงสร้างขององค์การ 2. System หรือระบบ และ 3. Management Practice หรือนิสัยของการจัดการองค์การ ส่วนการเปลี่ยนแปลงในระดับที่ 2 หรือที่เรียกว่า Transformational Change การเปลี่ยนแปลงในระดับนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมาก และเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบถอนรากถอนโคน การเปลี่ยนแปลงในระดับที่ 2 นี้ จะเปลี่ยนแปลงในระดับที่สำคัญ 3 ประการคือ 1. วัฒนธรรมองค์การ 2. ภาวะผู้นำหรือ leadership และ 3. พันธกิจ และยุทธศาสตร์ หรือ Mission กับ Strategy ซึ่งจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงขององค์การอย่างสูง ทั้งนี้เพราะส่งผลกระทบต่อทิศทางและรูปแบบในการทำงานขององค์การ แบบที่ 3 ตัวแบบโครงสร้างแบบ Six Box ตัวแบบโครงสร้างแบบ Six Box ประกอบไปด้วยองค์ประกอบที่สำคัญ 6 ประการคือ 1. เป้าประสงค์ 2. โครงสร้าง 3. รางวัล 4. กลไกการช่วยเหลือ 5. สัมพันธภาพ และ 6. ภาวะผู้นำ โดยภาวะผู้นำจะถือเป็นศูนย์กลาง ในการใช้เทคนิคแบบ Six Box เทคนิคแบบ Six Box นี้มักจะใช้ในการวินิจฉัย ภายในโครงสร้างขององค์การ ซึ่งมักจะนำไปใช้ในการสำรวจปัญหา เปรียบเสมือนแว่นส่องวินิจฉัยองค์การในด้านต่างๆ ว่าทำงานด้วยความสมดุลหรือไม่ ตอนที่ 8.4 ตัวแบบการบริหารการเปลี่ยนแปลงประเภทกระบวนการ ตัวแบบที่สำคัญอาทิแนวคิดของเคิร์ต เรวินและคณะ โดยมองว่าการเปลี่ยนแปลงใดๆเป็นผลมาจากพลัง2ประการ คือ 1. พลังต้าน ได้แก่กลุ่มผลประโยชน์ที่พยายามรักษาสถานภาพเดิม 2. พลังสนับสนุน หรือพลังผลักดัน คือกลุ่มที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากตนจะได้รับผลประโยชน์ เช่น ได้เลื่อนตำแหน่งเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างองค์การ หรือองค์การมีขนาดใหญ่ขึ้น ดังนั้นการเปลี่ยนแปลง จะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของจุดสมดุลหรือ equilibrium point คือจุดสมดุลในการเปลี่ยนแปลง 2. แนวคิดเกี่ยวกับกระบวนการการเปลี่ยนแปลงจะประกอบไปด้วย 3 ขั้นตอน คือ 1. การละลายพฤติกรรม ที่ไม่พึงประสงค์ เช่น การมาทำงานสาย การแต่งกายไม่สุภาพ หรือเรียกในภาษาอังกฤษว่า unfreezing 2. ขั้นดำเนินการ หรือ moving ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโดยวิธีการต่างๆ เช่น เข้าไปชี้แจง ถึงข้อดีและข้อเสียของการเปลี่ยนแปลง หรือการดำเนินงานทางวินัยเพื่อควบคุมการเปลี่ยนแปลง 3. การทำให้คงอยู่ หรือ refixing คือทำให้พฤติกรรมที่พึงประสงค์เกิดขึ้น ในองค์การจนเป็นนิสัย 3. ตัวแบบการเปลี่ยนแปลงของ Cumming และ Wonley กล่าวคือ การบริหารการเปลี่ยนแปลงจะสำเร็จผลได้นั้น ขึ้นอยู่กับการพยายามในการดำเนินกิจกรรม 5 ประการประกอบไปด้วย 1. การจูงใจให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ทำให้เกิดความพร้อมและเอาชนะการต่อต้าน 2. การกำหนดวิสัยทัศน์ให้บุคลากรและกลุ่มต่างๆ เห็นว่าจะเป็นอย่างไรในอนาคต และเกิดประโยชน์อย่างไรหากเกิดการเปลี่ยนแปลง 3. เป็นขั้นที่มีความสำคัญมาก คือ การได้รับการสนับสนุนทางการเมืองจากกลุ่มผู้มีอำนาจและผู้บริหาร ทั้งภายในและภายนอกองค์การ ขั้นตอนที่ 4 ขั้นการส่งผ่าน คือจากปัจจุบันไปสู่อนาคตโดยผ่านกิจกรรมที่สำคัญ 3 ประการ คือ 1. การวางแผนกิจกรรม ซึ่งถือเป็นโรดแมปในการดำเนินการ 2. การวางแผนข้อผูกพัน หรือ commitment planning คือการหาคนที่คอยช่วยเหลือและสนับสนุนในการดำเนินการต่างๆ ในการเปลี่ยนแปลง 3. โครงสร้างการจัดการในการดำเนินงานระหว่างขั้นส่งผ่าน 5. ขั้นสุดท้ายคือการรักษาสมดุลและการทำให้คงอยู่ภายในองค์การ ตอนที่ 8.5 ตัวแบบการบริหารการเปลี่ยนแปลงประเภทวงจร เน้นการพิจารณาองค์ประกอบในแง่ของ Circle หรือวงจร ตัวแบบที่สำคัญอาทิตัวแบบการเปลี่ยนแปลงของนักวิชาการที่มีชื่อว่า รานาเบเกอร์ โดยพิจารณาความสัมพันธ์สองด้านคือ องค์การและกลุ่มเป้าหมาย โดยพยายามตอบสนองกลุ่มเป้าหมายให้มากกว่าที่คู่แข่งให้ โดยจุดเริ่มต้นของการบริหารการเปลี่ยนแปลงอาจมาจากปัจจัยภายนอก เช่น สภาวะการที่มีราคาน้ำมันที่สูงขึ้น ส่งผลให้ลูกค้าต้องการรถยนต์ที่ประหยัดน้ำมันและมีราคาถูก ส่งผลต่อองค์การที่จะต้องดำเนินการบริหารการเปลี่ยนแปลงภายในองค์การ ลานาเบเกอร์ได้เสนอให้มีการเปลี่ยนแปลงกับปัจจัยภายในที่สำคัญ 4 ประการ คือยุทธศาสตร์ การปฏิบัติการ วัฒนธรรม และการให้รางวัล ซึ่งทั้ง 4 ปัจจัยนี้ถือเป็น 4 ไม้งัดในการบริหารการเปลี่ยนแปลงภายในขององค์การ การบริหารการเปลี่ยนแปลงนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิจารณาองค์ประกอบทั้งวงจรภายในและวงจรภายนอกขององค์การ ในการบริหารการเปลี่ยนแปลงหากเกิดปัจจัยภายนอก มีความจำเป็นที่จะต้องทำการเปลี่ยนแปลง แต่บุคลากรภายในไม่พร้อมจะเปลี่ยนแปลง หรือขัดขวางการเปลี่ยนแปลง ช่วงเวลานี้เราจะเรียกว่า เขตการหลอกลวงตนเอง และหลังจากนั้น องค์การและบุคลากรจะเข้าสู่ช่วง ซึ่งเห็นความจำเป็นในการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะเรียกว่าเขตการแก้ปัญหา และ 3 ช่วงที่เข้าสู่ช่วงของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะเรียกว่าเขตดำเนินการ ตัวแบบที่ 2 ตัวแบบวงจรชีวิตขององค์การ นักวิชาการที่สำคัญที่เสนอตัวแบบวงจรชีวิตขององค์การได้แก่ สมิเตอร์และคณะ โดยกล่าวว่าองค์การมีลักษณะคล้ายกับสิ่งมีชีวิต คือจะมีพัฒนาการภายในแต่ละขั้นของตนนับตั้งแต่เกิด การเข้าสู่การเป็นเด็ก การเป็นผู้ใหญ่ และไปสู่การล้มสลายหรือการมีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลง โดยในทัศนะของสมิเตอร์ได้กำหนดขั้นที่สำคัญ 5 ประการ ดังนี้คือ 1. ขั้นเกิด ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่องค์การมีลักษณะแบบไม่เป็นทางการ มุ่งเน้นความอยู่รอด เป็นองค์การที่ไม่สลับซับซ้อน และมักจะใช้ความสัมพันธ์ส่วนบุคคลในการดำเนินงาน 2. ขั้นเจริญเติบโต องค์การเริ่มมีขนาดขององค์การที่ใหญ่ขึ้น มีขนาดกลาง และมีโครงสร้างที่ซับซ้อนขึ้น และเน้นการมอบหมายงาน ขั้นที่ 3 ขั้นเป็นผู้ใหญ่ การเจริญเติบโตเริ่มลดลง การบริหารงานมีลักษณะความเป็นทางการสูง และมีแบบแผน สภาพแวดล้อมมีการแข่งขันมากขึ้น ขั้นที่ 4 ขั้นโตเต็มที่ มีขนาดใหญ่มากที่สุดและสลับซับซ้อน กลุ่มเป้าหมายเน้นการทำงานเป็นทีม มีการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพสูง 5 ขั้นสุดท้ายคือขั้นถดถอย องค์การเริ่มถดถอย และต้องมีการวางแผนเชิงกลยุทธ์และยุทธศาสตร์มากยิ่งขึ้น เพื่อความอยู่รอดขององค์การ นอกจากนี้ยังมีความจำเป็นจะต้อง นำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆ เข้าสู่ท้องตลาดและ ผู้ได้รับบริการ ในขั้นนี้องค์การมีความจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจว่า จะยุติหรือเปลี่ยนแปลงทางเลือกหรือเข้าสู่การผลิตสินค้าและบริการใหม่ๆ ตัวแบบสุดท้ายเป็นตัวแบบวงจร แบบ PDCA ตัวแบบวงจรแบบ PDCA ถูกพัฒนามาจากแนวคิด TQM หรือ Total Quality Management ซึ่งเน้นการควบคุมคุณภาพทั่วทั้งองค์การ แนวคิดนี้ได้รับการยอมรับเป็นอย่างมากเมื่อเอ็ดเวิร์ด เดมมิงได้พัฒนามาสู่ การปฏิบัติการใน 4 ขั้นตอน หรือที่รู้จักกันว่าวงจรแบบ PDCA ซึ่งประกอบไปด้วย 1. การวางแผนและกำหนดเป้าหมาย หรือขั้นตอนที่เรียกว่า plan 2. การลงมือทำตามแผน หรือขั้นตอนที่เรียกว่า do และ 3. การตรวจสอบหรือขั้นตอนที่เรียกว่า check สังเกตการเปลี่ยนแปลง 4. Action หรือการดำเนินการแก้ไขปรับปรุงไปสู่สภาพ ที่องค์การมีความต้องการ โดยสรุปเนื้อหาในหน่วยที่ 8 นี้ นักศึกษามีความจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหารการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการบริหารการเปลี่ยนแปลงขององค์ประกอบในระดับต่างๆขององค์การ เพื่อไปสู่สภาพที่พึงประสงค์ในอนาคต โดยสอดรับกับสภาวะการที่เปลี่ยนแปลงไป โดยนักบริหารที่ดีควรมีความ จำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงพฤติกรรมทั้งในระดับบุคคล กลุ่ม และระบบในองค์การ ปัจจัยภายใน ปัจจัยภายนอก รวมถึงสภาพแวดล้อมต่างๆ อีกทั้งมีความจำเป็นที่จะต้องทำการพิจารณาถึงตัวแบบและแนวคิดให้มีความสอดคล้องกับสภาพขององค์การนั้นๆ โดยพิจารณาปัจจัยทางการบริหาร และเงื่อนไขทางเวลาประกอบกัน ให้เกิดการบูรณาการอย่างสมดุล